สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตามอ่า TikTok นะครับใครนะครับที่อยากได้ช่องที่มีคนติดตามเยอะๆนะครับ ก็ลองทำตามกันดูได้นะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ก็เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า KMM นะครับ ขีด ที เอช นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนคลิกเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ หรือใครไม่อยาก search หาก็สามารถคลิกลิงก์ได้จากใต้คลิปนี้นะครับ เมื่อมาที่หน้าเว็บไซต์แล้วนะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับ หรือใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ เราก็มาสมัครสมาชิกได้จากตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกสองด้านล่างนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขการให้บริการนะครับ จากนั้นทำการกดสมัครสมาชิกนะครับ เมื่อเราทำการสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับให้ทำงานลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ เมื่อทำการลงชื่อเข้าใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ในหน้าแรกของในเว็บไซต์นะครับก็จะมีบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายแต่ละรายการให้ฟังนะครับ เพราะบางบริการนะครับ ก็สามารถหารายได้จากทางเว็บไซต์ด้วยนะครับ ด้านบนนี้นะครับจะเป็นยอดเงินคงเหลือที่เราได้เคยเติมไว้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการเติมเงินให้นะครับ ซึ่งทางเว็บไซต์ก็มีช่องทางการเติมเงินให้เราเลือกหลากหลายช่องทางเลยนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการสั่งซื้อกันบ้างนะครับ โดยให้เรามาคลิกที่ TikTok นะครับ จากนั้นในส่วนของหมวดหมู่นะครับก็เพื่อนทำการเลือกเป็นเพิ่มผู้ติดตามราคาถูกนะครับ จากนั้นในส่วนบริการนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นบริการที่ ห้าหกห้าสี่สอง แล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนำลิงก์ช่องของเรามาใส่นะครับ โดยไปที่ช่องของเรานะครับ คัดลอกลิงก์นะครับ แล้วก็มาใส่ในเว็บไซต์นะครับ จากนั้นก็พิมพ์ปริมาณที่ต้องการได้เลยนะครับ ขั้นต่ำมาอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ ที่ผมจะสาธิตให้ดูอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อย ผู้ติดตามก็อยู่ประมาณแค่ สิบเอ็ด บาทเองนะครับ ก็ถูกมากๆนะครับ จากนั้นทำการกดสั่งซื้อนะครับ เมื่อเราสั่งซื้อเสร็จแล้วทางเว็บไซต์ก็จะให้รหัสคำสั่งซื้อเรามาด้วยนะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับ ก็สามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งกับแอดมินได้นะครับ อ่าซึ่งทางเว็บไซต์ก็จะมีแอดมินคอยตรวจสอบให้เราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้าก็ติดต่อไปดูได้นะครับ จากนั้นก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีรายละเอียดมาให้เรานะครับ โดยรายละเอียดพวกนี้นะครับ ที่เพื่อนๆทำการปิดเว็บไซต์ไปแล้วนะครับ หรือต้องการจะดูย้อนหลังนะครับ ก็สามารถมาดูได้ในประวัติการสั่งซื้อนะครับ โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีรายละเอียดนะครับที่เราได้ที่เราได้ซื้อไปนะ มีเลขบริการด้วย มีเลขออเดอร์เราด้วยนะครับ แล้วก็จะมี รายละเอียดนะครับ จะเป็นปริมาณค่าบริการลิงก์นะครับ หรือบริการที่ทำการสั่งซื้อนะครับ และด้านหลังนี้ก็เป็นสถานะนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาตรวจได้นะครับ ว่าตอนนี้สถานะเป็นยังไงนะครับ ในช่วงเราดำเนินเราดำเนินการนี้นะครับที่ผมก็จะมาอธิบายบริการทั้งหมดให้ฟังนะครับ โดยอันแรกนะครับก็จะเป็นการเติมเงินนะครับ ซึ่งในการเติมเงินนะครับ มีช่องทางให้เราเลือกมากมายเลยนะครับ โดยการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ โอนธนาคารนะครับ แนบสลิปนะครับ ก็สามารถนำสลิปมาแนบในนี้ได้นะครับ จากนั้นก็ทำการยืนยันนะครับ อังเปา Wallet นะครับ ก็เพียงแค่ใส่ลิงก์ลงไปก็ได้เลยนะครับ หรือจะเป็นคริปโตก็จะได้เช่นกันนะครับ หรือจะเป็นช่องทางอ่า ชิวเพย์นะครับ ก็จะมีให้เราเลือก อ่า บริการเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าต้องการโอนเป็นแบบไหนนะครับ ก็ลองทำตามกันได้นะครับ เติมง่ายนะครับ ทุกบริการเลยนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ ก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีบริการทั้งหมดอยู่ในนี้นะครับ เพื่อนๆต้องการค้นหาแบบ อ่า บริการที่ต้องการนะครับ ก็สามารถพิมพ์ลงไปได้เลยนะครับ ทางด้านหลังนี้ก็จะมีรายละเอียดบริการอยู่นะครับ แล้วก็รายละเอียดของแต่ละบริการด้วยนะครับ สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ บริการแนะนำเพื่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นบริการ อ่า หารายได้จากทางเว็บไซต์ได้จากบริการนี้เลยนะครับ โดยเพียงเราคัดลอกลิงก์นี้นะครับ ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ หากมีการสมัครสมาชิกผ่านทางลิงก์นี้นะครับ เราก็จะได้อัตราค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดที่ อ่า คนที่เราแนะนำไปนะครับ อ่า ใช้บริการหรือเติมเงินเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดนะครับที่ อ่า ขึ้นมานะครับ ว่าได้ทำการสมัครจากลิงก์เราไปกี่คนแล้วนะครับ ยอดเงินได้ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็ยอดที่ อ่า เรายังไม่ได้เบิกอีกเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีแสดงอยู่ตรงนี้นะครับ อย่างผมก็ได้มาตั้ง หกพัน กว่าแล้วนะครับ ก็ดีมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นบริการ เอ่อ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่าน อ่า Android นะครับ โดยจากตรงนี้นะครับ สามารถโหลดไปใช้นะครับ ก็จะสะดวกมากๆนะครับ ไม่ต้องมานั่งเข้าผ่าน อ่า Google Chrome นะครับ สามารถเป็นแอปของทางเว็บไซต์โดยตรงเลยนะครับ ส่วนทาง Apple ก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงพัฒนานะครับ เดี๋ยวทางเว็บไซต์ก็น่าจะเปิดมาให้ใช้ในเร็วๆนี้นะครับ ต่อมานะครับ เป็นการ อ่า ติดต่อแอดมินนะครับ โดยให้เราไปที่หน้าแรกนะครับ ก็จะมี อ่า การติดต่อแอดมินสองช่องทางนะ ก็จะเป็นทาง แอดไลน์นะครับ ก็สามารถแอดไลน์ตามนี้ได้เลยนะครับ จะ แอด KMM-TH นะครับ ทางตัวช่วยเหลือนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปนะครับ ทำการเลือกนะครับว่าปัญหาเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็ใส่รหัสเลขออเดอร์ที่เราเกิดปัญหานะครับ แล้วก็เลือกนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับ ก็แล้วก็พิมพ์ลงไปได้นะครับ หรือสามารถแนบรูปภาพไปได้เช่นกันนะครับ แอดมินก็จะมาตอบนะครับ เราก็กดเข้าไปอ่านดูได้นะครับ ทีนี้ก็มาดูบริการที่เราได้สั่งซื้อกันไปบ้างนะครับ ว่าตอนนี้ยอดขึ้นแล้วหรือยังนะครับ อ่ะตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเราก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาไปไม่นานนะครับ ก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หนึ่งร้อย ผู้ติดตามนะครับ หากใครนะครับที่สนใจอยากได้ผู้ติดตามให้แก่ช่องของคุณนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถสมัครและเข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ